บริษัทยา แอสตราเซเนกา เปิดเผยในวันจันทร์ว่าผลการทดสอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ในสหรัฐแสดงให้เห็นว่าวัคซีนของบริษัทสามารถป้องกันอาการรุนแรงจากโควิด สิบเก้า ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถลงการณ์ของ แอสตราเซเนกา ระบุว่าจากการทดลองกับกลุ่มตัวอย่าง สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คนในสหรัฐ พบว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทมีประสิทธิผลสูงอย่างคงที่ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ในกลุ่มประชากรอายุต่างๆ และมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ โดยในกลุ่มประชากรอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีนั้น สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แอสตราเซเนกา ยืนยันด้วยว่าวัคซีนนี้มีความปลอดภัยสูง โดยคณะกรรมการตรวจสอบความปลอดภัยอิสระ หรือ ดี เอส เอ็ม บี รับรองว่าไม่มีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของวัคซีนชนิดนี้ ขณะเดียวกันทางมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดผู้ร่วมพัฒนาวัคซีนดังกล่าวเผยด้วยว่าผลการทดสอบในสหรัฐบ่งชี้ว่าวัคซีนนี้มีประสิทธิผลในการป้องกันการติดเชื้อโคโรนาไวรัสแบบแสดงอาการได้ถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ก่อนหน้านี้ประเทศในยุโรปหลายประเทศได้ระงับใช้วัคซีนโควิดของ แอสตราเซเนกา ชั่วคราว เนื่องจากความกังวลเรื่องการเกิดลิ่มเลือดหลังจากฉีดวัคซีนดังกล่าว แต่ทางสำนักงานยาของยุโรปหรือ อี เอ็ม เอ ยืนยันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าวัคซีนของ แอสตราเซเนกา ปลอดภัย และไม่มีความเสี่ยงเรื่องลิ่มเลือดแต่อย่างใด ส่งผลให้ฝรั่งเศส เยอรมนี และอิตาลี เริ่มกลับมาฉีดวัคซีนของ แอสตราเซเนกา อีกครั้งครับด้านองค์การอนามัยโลกออกมาแนะนำให้ประเทศต่างๆใช้วัคซีนของ แอสตราเซเนกา เพื่อป้องกันโคโรนาไวรัสที่กลายพันธุ์เช่นกัน โดยระบุว่าประโยชน์จากวัคซีนชนิดนี้มีมากกว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ที่ผ่านมาวัคซีนโควิดของ แอสตราเซเนกา คือตัวเลือกแรกๆของประเทศกำลังพัฒนา เนื่องจากมีราคาถูกกว่า และสามารถเก็บรักษาได้ง่ายกว่าสำหรับประเทศเขตร้อนโดยสำนักข่าว Associated Press รายงานว่าปัจจุบันวัคซีนของ แอสตราเซเนกา ได้รับการรับรองแล้วในมากกว่า ห้าสิบ ประเทศครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ผู้รายงานครับ